พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะได้สั่งสืบสวนขยายผลคดีบุกรุกโบราณสถานเขาน้อยอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาค่ะมีการดำเนินคดีฟอกเงินตรวจยึดทรัพย์ที่ดินห้าแปลงมูลค่ารวมกว่าหนึ่งล้านบาทค่ะ จากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักศิลปากรที่ สิบเอ็ด สงขลาได้มาแจ้งความร้องทุกข์ที่สถานีตำรวจภูธรสิงหนครให้ดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลซึ่งมีพฤติการบุกรุกและขุดหน้าดินในเขตพื้นที่โบราณสถานภูเขาน้อยอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาได้รับความเสียหายเนื้อที่ประมาณสี่ไร่โดยเสียหายในหลายด้านนะคะประกอบด้วยความเสียหายทรัพย์ถูกประทุษร้ายค่าเสียหายทางโบราณสถานและค่าเสียหายตามพรบป่าไม้ค่าเสียหายตามพรบแร่รวมเสียหายนะคะกว่า สี่สิบแปด ล้านบาทค่ะซึ่งมีผลกระทบกับเจดีย์ภูเขาน้อยที่เป็นโบราณสถานสำคัญอายุกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปีตามคดีอาญาตามที่สื่อมวลชนได้นำเสนอข้อมูลไปแล้วค่ะ
โดยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็ได้ให้ความสำคัญในเรื่องดังกล่าวนะครับเนื่องจากว่าสถานที่ดังกล่าวเป็นสมบัติของชาติมีคุณค่าทางจิตใจของชาวจังหวัดสงขลาพื้นที่ดังกล่าวก็อยู่ในระหว่างการเสนอให้ขึ้นเป็นทะเบียนนะครับเป็นมรดกโลกครับโดยทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเองก็ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่นะครับในในการสืบสวนจับกุมผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องมาดำเนินคดีให้ถึงที่สุดโดยในคดีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการดำเนินคดีนะครับจับผู้ต้องหาจำนวนห้ารายนะครับประกอบไปด้วยนางณัฐณรันจันสว่างครับนายชาญชยาจันสว่างนายกองจันสว่างนายสนธิเทพเอ็มอาลีครับนายวุฒิชัยคล้ายเพชรพร้อมนะครับก็มีการยึดของกลางด้วยครับคุณผู้ชมครับก็คือรถแบ็คโฮจำนวนหนึ่งคันดำเนินคดีในฐานความผิดเจ็ดข้อหาเบื้องต้นครับพนักงานสอบสวนสภ.สิงหานครก็ได้สรุปคดีสำนวนนะครับความเห็นว่านะครับในการที่จะสั่งฟ้องนะครับผู้ต้องหาทั้งห้ารายและก็พนักงานอัยการก็ยื่นฟ้องต่อศาลจังหวัดสงขลาไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาครับซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างขั้นตอนนะครับในเรื่องของการนัดคุ้มครองสิทธิพยานคดีครับ
นอกจากนี้ค่ะตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาได้ตั้งคณะทำงานสืบทรัพย์ดำเนินการตรวจทรัพย์สินของนางณัฐนรันหรือเจ๊อ้อยจันสว่างกับพวกนะคะรายงานไปยังเลขาธิการปปงซึ่งคณะกรรมการธุรกรรมปปงมีมติให้ยึดทรัพย์สินนะคะที่ดินจำนวนห้าแปลงมูลค่าประเมินรวมประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทค่ะและสภ.สิงหนครนะคะก็ได้รวบรวมหลักฐานดำเนินคดีกับผู้ต้องหากับพวกเพิ่มเติมจำนวนสี่รายดำเนินคดีในความผิดฐานร่วมกันฟอกเงินและเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาได้ระดมกำลังเข้าตรวจค้นเป้าหมาย สิบสอง จุดเพื่อยึดทรัพย์สินเพิ่มเติมจำนวนห้ารายการและตรวจสอบเป้าหมายบุคคลเพิ่มเติมอีกเจ็ดจุดเพื่อตรวจสอบทรัพย์สินซึ่งอาจเข้าข่ายในความผิดฐานฟอกเงินเพิ่มเติมค่ะ
โดยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็ได้กล่าวนะครับว่าคดีดังกล่าวเป็นคดีที่สำคัญอีกคดีหนึ่งครับเนื่องจากว่าคดีนี้นะครับกลุ่มคนร้ายได้เข้าไปบุกรุกพื้นที่ของโบราณสถานซึ่งก็ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญของชาวจังหวัดสงขลาอย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับโดยพี่น้องประชาชนเองก็ให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมากซึ่งก็ถือว่าเป็นสมบัติของชาติอีกหนึ่งของอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับที่สร้างความเสียหายเป็นมูลค่าหลายล้านบาทนะครับจึงได้สั่งการให้ตำรวจนะครับได้ติดตามจับกุมกลุ่มคนร้ายนะครับเพื่อที่ดำเนินคดีให้ได้ โดยสามารถที่จะดำเนินคดีกับผู้ต้องหาได้และจำนวน ห้า ราย และก็ได้มีการขยายผลนะครับในเรื่องของการดำเนินคดีเกี่ยวกับการฟอกเงินได้เพิ่มเติมอีก สี่ ราย จากนี้นะครับหากพบว่ามีบุคคลหรือว่าทรัพย์สินอื่นใดที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีดังกล่าว ก็จะนำมานะครับติดตามดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเด็ดขาดทั้งหมดครับ